เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ลีลาต่างๆนั้น ในทางการเมืองเนี่ยนะครับจริงคือเท็จเท็จคือจริง
ค่ะ
และในทุกปรากฏการณ์ ก็สามารถหยิบฉวยนำมาใช้ได้ทั้งหมด แม้กระทั่งเอาเรื่องภาษีธรรม
ค่ะ
เรื่องภาษีธรรมนี่ก็เหมือนกัน นะครับก็ไหนคุยกันมาว่าคุยรอบข้างหมดแล้ว เจรจาเป็นทางลับ และก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับที่เขาฉีกหน้ารอบแรกเนี่ย นะครับที่อ้างว่านัดแล้วเขาเลื่อนนัดยังไม่มีกำหนดสุดท้ายก็ได้นัด และก็ได้ กล่องเปล่ากลับมาเนี่ยนะครับก็คือหมายความพก 36% ไป ก็ได้ 36% กลับ
<chuckles>
แต่ว่าต้องจ่ายค่าล็อบบี้ยีสต์
200 กว่า
ตัวเลขจริงๆช่วยอธิบายหน่อยเนี่ยนะครับว่า 200 หรือ
อืม
90 กว่าล้าน
อืม
นะครับก็คือหมายความว่ารัฐบาลไม่ยอมแถลงนะ
ค่ะ
ว่าเป็นตัวเลขในการจ้างล็อบบี้ยีสต์เท่าไหร่ และครั้งหน้าที่จะนัดกันอีกรอบนะ จะต้องจ่ายค่าล็อบบี้ยีสต์กันอีกหรือเปล่า
อืม
คือทุกเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าคุณทักษิณบอกว่าจะเป็นลีลาการเจรจาเนี่ยนะครับไม่เปิดหมดนู่นนี่นั่นดีหมดอะ
อ่า อืม
แต่ว่าไอ้ความผิดพลาดใหญ่เนี่ย มันมาจากเรื่องอุยกูร์ไง และอเมริกาก็เรื่องนี้เนี่ยขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ขนาดรัฐมนตรีต่างประเทศยังไม่มีปัญญาไปเลย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ แค่เราสู้กับมาเลเซียกับเวียดนามเราก็เหนื่อยแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามาเลใน
ค่ะ
25มากกว่าน้อยกว่าเรา11ของเวียดนามน้อยกว่าเรา
ค่ะ
20ของแล้วก็บวกเดิมคนละ10คนละ10อยู่แล้วนี่นะ
อ่า
ขายสินค้าลักษณะเดียวกัน นะครับไม่ว่าธุรกิจยานยนต์เครื่องกล คอมพิวเตอร์มือถืออาหารทั้งข้าวอาหารนี่นะครับแปรรูปประมง ต่างๆนั้นเนี่ย ซึ่งแต่ละประเทศมันผลิตหมดอยู่แล้ว แล้วก็ไปแข่งขันกัน นะครับเวียดนามได้เปรียบเรา 20มาเลได้เปรียบเรา11
ค่ะ ค่ะนี่ไม่รวมเวียดนามที่ค่าแรงถูกกว่าแล้วหวั่นว่าผู้ประกอบการจะย้ายฐานผลิตไปที่นู่นด้วยนะคะ
เห็นไหมว่าแต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยเนี่ยนะครับปัญหาทั้งหมดแต่ก็ยังระรื่นอยู่ไง เขาจะใช้วันที่1 สิงหาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือผมก็พยายามจะเชื่อว่าอาจจะลดได้บ้างไม่แน่ใจนะ
อืมอืมหลายคนก็คิดอย่างนั้นค่ะ
หรือว่าอเมริกา อาจจะรอรัฐบาลใหม่
ค่ะ
เพราะนี่นะครับ การที่เขาทำหนังสือเนี่ยนะครับนอกเหนือจากรัฐบาลแล้วเนี่ย เห็นไหมเขาก็ทำหนังสือไปอีกที่เหมือนกันตามความที่ปรากฏ
ค่ะ
ผมเองก็เห็นว่าสิ่งที่ การดำเนินการของ รัฐบาลณขณะนี้นั้น มันนำพาสู่ให้เกียรติภูมิของประเทศเสียหาย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ การที่คุณอนุทินมาโพสต์เรื่องกรณีว่าประธานาธิบดีสีพูดถึงไอ้คาสิโน3 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเหตุ
ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวหายเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการฟังเวลานั้นก็สู้ตายนะ ถ้าคิดจะถอยแต่วันนั้นนะครับนักท่องเที่ยวจีนไม่เต็ม ส่วนเรื่องความปลอดภัยที่สวนกันมานั้นเนี่ย ก็ตำรวจ เห็นไหม ตำรวจใครกำกับดูแลคือหมายความว่าหยิบยกตอบโต้กันแบบนักการเมืองกันทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ผมก็มองว่าแต่ละประเด็นมันควานหาไม่เห็น
อืม
นะครับส่วนที่มีความมั่นใจว่าจำเป็นจะต้องเสือกทุกเรื่องนั้น
เนี่ยเศรษฐกิจนี่ถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือก
คือปัญหาว่า แล้วเนี่ยไอ้ที่เสือกมา2 ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะ ฮะ คือหมายความว่า ก็2 ปีก็เห็นว่าก็เห็นผลเรื่องการเสือกแล้วไง
ค่ะ
ว่าผลของการเสือกนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ยิ่งอธิบายมากเท่าไหร่นั้น มันทำให้เห็นว่านายกนี่ ปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้นะเนี่ย ที่คุยโทรศัพท์นี่ต่อไปเนี่ย ให้อยู่คนเดียวไม่ได้เลย หรือไม่ฉะนั้นจะต้องยึดโทรศัพท์ไว้
อืม
เห็นไหมมันจะกลายเป็นสภาพอย่างนั้นนะต่อไป
ประเด็นคลิปเสียงเนี่ยค่ะคุณจตุพรแม้ว่าจะมีการถอนร่างพรบ Entertainment ซึ่งมันมีคาสิโนอยู่ในนั้นไปแล้วเอาแหละการตอบโต้หรือว่าไอ้ความหึ่มห้ำใส่กันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาเนี่ยมันอาจจะจบไปก็ได้แต่คดีมันเกิดขึ้นแล้วมัน
คดีมันไม่เกี่ยวกันเลยเรื่อง
ทีเนี้ย จะเอาอะไรมาสร้างความมั่นใจว่า ตรงนั้นจบแล้วเพราะฉะนั้นคดีไม่น่าห่วงหรอกเดี๋ยวนายกเนี่ยสมมุติว่าเป็นข้อหนึ่งนะหลุดคดีแล้วอยู่บริหารยาว
ก็พูดกันไปได้ แต่ถามว่าอะไรมามั่นใจนักหนา
ท่าทีเมื่อวานคุณทักษิณมั่นใจแล้วก็กล้าฟาดกลับมา top form เหมือนเดิมเลย
ก็มั่นใจตอนที่พูดว่าเสียงปืนนัดแรกก็เสียงดังแบบนี้ที่ผมจะมานำทัพเอง ที่พายเรือมาส่งก็เท่ากัน นะครับเขาคิดเป็นตอนตอนกอดคออนุทินบอกตอนนี้อีก2 วันเนี่ยนะครับก็กลายเป็นอื่นเห็นไหม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาพยายามจะพูดคำว่าตอนนี้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนมีสัจจะนะ การพูดอะไรเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมาก
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับเราจะเชื่อยังไง
อ่า
เอาอะไรมาเชื่อ
อ่า
ก็ขนาดขึ้นศาลเนี่ยครับอาญาคดี112อ่ะ
อืม
ศาลก็ไม่อนุญาตให้พิจารณาลับหลังก็ต้องไปทุกแมตช์
อืม
และการเบิกความของพยานที่ขึ้นศาล นะครับฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ละปากดูสิ
ค่ะ
คนที่เข้าไปฟังทุกแมตช์ก็เล่าฟังยังหาคุณยังไม่ได้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอาอะไรมามั่นใจเนื้อหาความเนี่ย นะครับใจความที่มันปรากฏแล้วเนี่ย คือคุณจะเคลียร์หรืออะไรไม่ก็ตามที่จะไม่มีเพิ่มมาก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่ดำรงอยู่นั้น นะครับแม้กระทั่งว่า ที่ทางสมเด็จฮุนเซนนี่เขาชี้โครมให้ว่าตอนคุยไม่เห็นป่วยตอนจะถ่ายรูปก็เอาเฝือกคอมาใส่ เห็นไหมแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับไอ้นี่ไม่นับนะครับเรื่องกำหนดทิศทางทางการเมืองจะเอาใครมาร่วมนู่นนี่นั่น
อืมอืม
มันเลยคำว่าครอบงำไปละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคดีเรื่องการครอบงำที่มีอยู่เดิม ในชั้นกกต.นั้น นะครับผมก็แน่ใจว่า ในเดือนสิงหาหรือว่าก่อนเดือนกันยาเนี่ยนะครับคดียุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมจะเตือนให้
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้น มีการคิดว่าภูมิใจไทยจะมาแรงแซงไม่เพื่อไทยเนี่ยเขาดักรออยู่แล้ว
อื
นะครับแต่ว่าเรื่องของคุณทักษิณเองเรื่องคุณอุ๊งอิ๊ง
ม
นะครับรวมกระทั่งเรื่องรัฐธรรมนูญมาตรา 144ทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นด่านหน้าที่สำคัญแต่อย่างที่เราเห็นก็คือว่าการอยู่เป็นรัฐบาล เราไม่ได้เห็นวี่แวว ซึ่งความสำเร็จการสำเร็จมันได้เห็นซึ่งความพยายามและวี่แววนะ
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับตลอดระยะเวลา2 ปีเนี่ย เราไม่เห็นวี่แววอะไรเลย
ค่ะ
นะครับนโยบายไม่ทำ ไอ้ที่ทำนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มาตามหลังว่างานงอก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องแม้กระทั่งไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้ายังใช้หลักคิดเดิมเนี่ย ที่จะไปซื้อสัมปทานและเขาเนี่ยนะครับเขาดำเนินการต่อเนี่ยเข้าขายเรื่องนี้นะครับน่าสงสัยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่นะ เอาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมาเป็นตัวตั้งไปซื้อสัมปทานเขามันก็เป็นของรัฐเลย
ค่ะ
ถ้าไอ้ทฤษฎีนี้นะครับคุณจะให้เขาสัมปทานไหมคุณก็ยกให้ไปดิ
อืม
หลักการสัมปทานก็กี่ปีกลับมาเป็นของรัฐ
ค่ะ
ไอ้นี่ไปซื้อสัมปทานเขารัฐก็จ่ายตังค์นะ
ค่ะ
ตังค์รัฐก็คือตังค์ประชาชน แต่เขาบริหารต่อ นะครับในช่วงที่เป็นของรัฐ และช่วงที่เลยสัญญาตามปกติเนี่ยครับซึ่งไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
นานเท่านาน บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับใครให้หาประโยชน์ นะครับในลักษณะแบบนี้กันได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมเองก็มองเห็นว่า ทุกเรื่องมันมีปัญหากันไปหมด
ค่ะ การปรากฏตัวของคุณทักษิณที่เวทีเนชั่นเมื่อวานคุณจตุพรมองว่านัยยะนอกเหนือจากการแสดงความเห็นเรื่องการฝ่าทางตันของประเทศแล้วมีอะไรไหมคะ
ก็คุณทักษิณยังต้องเจอทางตันเลยแต่ประเทศมันไม่ตันหรอก
อืม
เอาประเทศเอาสมมุติว่า มาตรา144เรื่องการทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ.เนี่ย ผิดรัฐธรรมนูญศาลฎีกาชี้ประทานโทษศาลรัฐธรรมนูญชี้โครมเข้า นะครับไม่เหลือเลย
ค่ะ
ก็ปลัดกระทรวงก็ทำหน้าที่ แล้วก็เลือกหนึ่งคนมาเป็นนายก หลังจากนั้นก็ดำเนินการยุบสภาเลือกตั้งมา
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องมาตันอะไรตรงไหนนี่
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งว่านะครับว่าเรื่องราวถัดจากนั้นไปมันก็มีทางออก
อืม
ตามวิถีของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตามกฎหมายที่มีอยู่นั้นไม่มีอะไรเป็นทางตันนะ
อืมซึ่งหลายคนก็นำเสนอมุมคิดกันเยอะแยะทั้งนักวิชาการนักเคลื่อนไหวแล้วก็ นักการเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณต้องการจริงๆของเวทีนี้คุณจตุพรมองว่าคืออะไรอะ
ก็คือตัดไม้ข่มน้ำไป เพราะนี่นะครับ การไปลงดาบกับสองอธิบดีที่กระทรวงมหาดไทย นะครับเพื่อที่กำราบข้าราชการ ทุกกระทรวงทบวงกรมหลังจากนี้นะ
อย่าเกียร์ว่างนะหรือถ้าไม่ใช่พวกฉัน
อย่าพยศนะ เพราะเขาเคยเห็นเนี่ยนะครับว่าข้าราชการนั้นเนี่ย ไม่ปฏิบัติการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสมัยคุณยิ่งลักษณ์นี่ชัดเจน สั่งไม่ได้แม้แต่เพียงกระทรวงเดียว เพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีนี่นะครับในการกำราบเนี่ย เหมือนกับคนที่ เหมือนเอาละไม่ต้องใครอะ เอาแค่ตำแหน่งอะไรก็ได้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว สั่งอะไรไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมเพราะว่า
เกียร์ว่างเลย
เวลามันกำลังจะไปก็จะเกียร์ว่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเข้ามาในท่ามกลางที่มันงอนแง่นกับสถานการณ์ของนายกที่ถูกสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่นั้น ข้าราชการไม่ใช่เป็นพวกคนรู้มันเป็นพวกประเภทนกรู้ นะครับว่า พวกนี้จะมีอำนาจจริงหรือไม่ เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ข้าราชการเขาก็รู้นะครับว่าถ้าเขาสุ่มเสี่ยงไปทำอะไรแบบชุ่ยๆเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะเจอเหมือนข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งกระทรวงการคลัง <coughs> แม้กระทั่ง ผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์ ที่ต้องติดคุกกันอย่างระนาว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องแสดงความแข็งแรงเนี่ย ถือป้ายแต้มเดียวก็ต้องทำตัวแบบ9แต้มอ่ะมันทำยังไงได้ล่ะ ก็ลีลาเขาคนเขาก็ลีลาได้นี่
ตัดไม้ข่มนามไว้ก่อนทีนี้ประเด็นเรื่องคดีความเนี่ยค่ะคุณจตุพรมีการตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งอะนะคะ มันออกมาระหว่างหรือว่า ก่อน วันที่1สิงหาคมที่ทีมไทยแลนด์จะต้องไปเจรจาภาษีทรัมป์เนี่ยมันจะส่งผลกระทบแรงมากกับประเทศไทยเพราะว่ามันมีกฎหมายที่ถ้านายกคนนี้จบไปแล้วมันต้องเริ่มต้นในการที่จะพูดคุยกันใหม่อะค่ะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
อย่างไรก็ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีรัฐบาลมีนายกรักษาการ
อืม
ชั่วคราวนะครับจนกว่าจะมีนายกใหม่ ในที่นี้ก็หมายถึงคุณภูมิธรรมนั่นแหละแต่พ้นไปแล้ว
อืม อ๋อ
นะครับพ้นจากตำแหน่งไป
อ่า
นะครับแต่ว่าในระหว่างที่รอนั้นนะ หรือว่านี่นะครับถ้าเห็นว่าเอาคุณภูมิธรรม ต้องไปด้วยแต่ในกรณีนี้มันเรื่องคุณวิ่งคนเดียวครม.ไปทั้งคณะ
อ่า
นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ยังเหลืออยู่ที่ทำหน้าที่ก็คือหมายความว่าเขาเป็นเรื่องรักษาการ
ค่ะ
คือถ้าจะมีการตีความว่าครม.เนี่ยนะครับ ต้องไปพ้นทันทีเนี่ย
อืม
นี่ก็อีกอย่าง
อืม
ทางโดยไม่มีใครรักษาการก็ประหลัด
ค่ะ
แต่ผมยังเชื่อว่าครม.ยังทำหน้าที่รักษาการอยู่ได้
อืม
นะครับจนกว่าจะมีการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่
ค่ะ
มันไม่มีอะไรตันหรอก
อืมอืม
นะครับแต่ว่าทำให้ตันเอาไว้เพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะได้ผ่าทางตันตันอะไรตรงไหน
มันมีคนเอาอะไรไปอุดไว้เหมือนที่คุณทักษิณว่าไหม
ปัญหาก็คือว่า
<laughs>
ที่บอกว่าไปเป็นมือคนที่อยากเป็นนายก
อ่า
ว่าลูกไปต่างประเทศนะครับที่มีลูกชาย
บอกว่าเดือนกรกฎา
นะครับว่าจะได้นายก
อืมพ่อจะต้องเป็นนายก
นะครับเดือนกรกฎาเพื่อไม่ให้หมอดูได้ทำนายผิดพลาด
อืม
คืออย่างไรก็ตามนั้นนะครับปัญหาว่าไอ้ที่มันตันอยู่เวลานี้ นะครับลองดูมือตัวเองกันสักหน่อย เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ก็นะครับตัวเองประกาศถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับแสดงว่าตัวเองก็เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ปัญหาว่าตลอดระยะเวลา2 ปีมันไม่เห็นผลอะไรเลยเนี่ย
อืม
และจะให้คนไทยเนี่ยนะครับต้องมานั่งทนกันยังไง นะครับหรือว่าจะต้องทนกันจนกระทั่งเขาต้องเสียสละ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ไง
อืม
นะครับบ้านเมืองมันเดินมาถึงขนาดนี้นั้นเนี่ยคุณทักษิณเชื่อว่าคุณวิ่งจะรอดผมก็เชื่อว่าไม่รอด
อืม
และคุณทักษิณก็ไม่รอดด้วย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความเชื่อไง
ค่ะ
เพราะว่าเราคนที่เชื่อก็คนที่ไม่มีอำนาจตัดสินกันทั้งคู่
ค่ะ
คุณทักษิณก็ไม่มีอำนาจตัดสินผมก็ไม่มีอำนาจตัดสินคุณทักษิณเชื่อว่ารอดผมก็เชื่อว่าไม่รอด
อืม
นะครับผมก็เชื่อเผื่อ ว่าคุณทักษิณเองก็ไม่รอดเหมือนกัน ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นเสรีภาพ
ค่ะค่ะอ่ะทีนี้วันนี้จริงๆมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของพรบนิรโทษกรรมที่ทางคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณเนี่ยได้มีการออกมายืนยันกับสังคมอีกรอบหนึ่งนะคะว่า อย่างไรเสียเนี่ยจะไม่รวมคดีทุจริตกับคดีในมาตรา112เพราะว่าถูกสังคมจับจ้องเพราะคุณทักษิณเนี่ยโดนคดีนี้อยู่แล้วก็จะหยิบเอาพรบนิรโทษกรรมที่เป็นร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมาเป็นตัวหลักคุณจตุพรมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการนิรโทษกรรมที่ถูกผลักดันกันมาตั้งนานเนี่ยมันจะจบไหมคะ
คือผมเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้พูดเรื่องนี้กันมามากมายแล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อไม่ให้พวกนี้เนี่ยเอาเรื่องไปละเลง
ค่ะ
ผมได้บอกไอ้ประธานคณะกรรมาธิการที่ศึกษาเนี่ย ว่า ให้ไปศึกษาจากพลเอกชวลิตและคณะ
อืม
ที่ทำให้พลเอกเปรมนะครับตัดสินใจประกาศ 66/23 นะครับว่าเขาทำกันอย่างไร
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับ ไอ้วิธีคิดนะครับที่ปรากฏการกันเป็นอยู่นั้น นะครับดูให้สิ้นกระแสความเสียก่อน
ค่ะ
เพราะว่า ประธาน นะครับรองประธานทำหน้าที่ประธานก็ ปิดการประชุม แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนั้นอย่าเพิ่งถลำร้อยเขาสิ้นกระแสความเสียก่อน
อืม